สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะ อันนี้สตรอเบอรี่กวนนะคะ เราจะทำเหมือนมะม่วงกวนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ไปเก็บมาลูกมันไม่สวยค่ะ เราก็เลย เอามาทำกวนค่ะ ทำเหมือนมะม่วงกวนเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ใช้เครื่องปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียด ปั่นแล้วเราก็มากวนค่ะ ใส่น้ำตาลตามใจชอบเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อย แล้วเราก็มาตาก ทำเป็นแผ่นๆนะคะเนี่ยค่ะ จะเหมือนมะม่วงกวนเลย ลูกมันไม่สวยค่ะ เรากิน ไม่ทันค่ะ มันเยอะ เราก็เลยจะมากวน นึกได้ว่าอ๋อ เราน่าจะทำแบบมะม่วงค่ะ ทิ้งก็เสียดาย นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วเราก็จะตาก ตากไว้อย่างนี้ค่ะ ตากแดด แต่อันนี้แดดมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็ตากในบ้านนี่แหละค่ะ พอดีลูกมันปีนี้มันแล้งค่ะ ลูกไม่สวย ก็เลยว่า ลองมาทำดูครั้งแรกนะคะเนี่ย ลองทำครั้งแรกดู แต่จะแกะยากนิดนึงนะคะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะต้องคอยระวังค่ะ เดี๋ยวมันจะขาด เนี่ยจ้ะ เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยก็คือเม็ดสตรอเบอรี่นั่นแหละค่ะ มันก็จะประมาณนี้ ลองทำกันดูนะคะ ทิ้งก็เสียดาย อันไหนเราดัดแปลงได้เราก็จะดัดแปลงเอานะคะ จะมีลูกบลูเบอรี่ก็ได้ค่ะ เราก็จะมาทำได้ ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ปีนี้ไม่ได้ไปเก็บค่ะบลูเบอรี่บลูเบอรี่เราไม่ได้เก็บค่ะ แต่ถ้าเก็บเราก็สามารถเอามาทำแยมทำได้หมดค่ะ อันนี้ก็ทำได้นะคะ ทำแยมไว้ทาขนมปัง แต่นี่ยายคิดได้ เอ๊ะ เราลองมาทำ เหมือนมะม่วงกวนก็น่าจะดี เลยลองดูค่ะ ลองดูก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นะคะ สีมันก็อาจจะออก คล้ำๆหน่อยเพราะว่าสตรอเบอรี่อันนี้มันสีมันคล้ำแล้วค่ะมันสุกงอมแล้ว น้ำตาลก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะเราชอบหวานเราก็ ใส่หวานลงไปสตรอเบอรี่มันก็จะมี รสเปรี้ยวหน่อยนึง ต้องเติมน้ำตาลค่ะไม่เติมน้ำตาลมันจะเปรี้ยว แต่มะม่วงจะไม่เติมนะคะแต่อันนี้เราจะเติมน้ำตาลลงไป เติมน้ำตาลทรายค่ะ ตามใจชอบเลย เนี่ยค่ะ ลองทำดูกันนะคะ เก็บไปกินได้นานค่ะใส่โหลไว้ ผลไม้ทุกอย่างค่ะคิดแล้วก็ลองทำดูค่ะน่าจะได้ทุกอย่างค่ะ ถ้าว่าเรากินไม่ทัน ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่เป็นแผ่นนะคะ กลัวแบบลอกแล้วมันจะขาด แต่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยอะ มันอาจจะบางไปนิดหนึ่งค่ะ แต่ถ้าไม่บางมันก็จะแห้งช้า อันนี้ไม่ได้ตาก แดดนะคะตากในบ้านนี่แหละค่ะ ตากในบ้านก็จะแสงแดดส่องนิดหน่อย ประมาณสองสามวันอยู่นะคะกว่าจะแห้งแต่ถ้าเรามีแดดเราตากกลางแดดน่าจะแห้งเร็ว อันนี้ก็จะช้าแห้งช้านิดหนึ่ง แต่แกะออกแล้วมันก็ง่ายค่ะ ลองดูกันนะคะทุกคน แล้วจะติดใจค่ะ ตอนกวนมันใช้แต่ใช้เวลาค่ะ ใช้เวลากวนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง นานค่ะกว่ามันจะแห้งกว่ามันจะเหนียว นี่ยายใส่น้ำตาลน้อยไปค่ะมันก็เลยเหนียวช้า ก็เลยไม่ได้ถ่าย ให้ดูค่ะตอนกวน ก็คือประมาณนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไร เราไปปั่นก่อน ปั่นให้มันละเอียดแล้วเราก็มากวน แต่ถ้าเราใช้มือขยำขยำมันก็อาจจะเป็นก้อน อาจจะไม่เนียน อันนี้มันก็จะเนียนนิดนึง ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ยังเหลืออีกถาดเลยค่ะ อันนี้สุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้จะแผ่นใหญ่นิดนึง ทำเล็กๆมัน ช้าก็เลย แผ่นสุดท้ายก็เลยใช้ใหญ่ๆไปเลย แต่นี้จะหนานิดนึงค่ะ ก็ถือว่าลอกง่ายอยู่นะคะ ถ้าหนาๆหน่อยมันก็จะง่าย แต่สองอันแรกมันจะบางไปนิดนึง เราลอกกลัวมันจะขาด อันนี้ก็หนาพอประมาณค่ะ ลอกง่ายมาก เนี่ยค่ะ น่าจะได้เกือบโลเหมือนกันนะคะเนี่ย เรียบร้อยค่ะ เนี่ยจ้ะ นี่แผ่นใหญ่ แผ่นเล็ก เนี่ยจ้ะ น่าจะได้ครึ่งโลอยู่นะคะเนี่ย เยอะอยู่ หนักอยู่นะคะ ลองมาม้วนเก็บไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่อันนี้มันหนานิดนึง เราก็จะม้วนเหมือน เหมือนมะม่วงนะคะ ใส่กล่องเก็บไว้ เนี่ยจ้ะ ก็โอเคอยู่นะคะ มันก็จะเหนียวเหมือนมะม่วงค่ะ ไม่ได้ใช้ถุงมือนะคะทุกคน แต่มือเราก็ล้างมาแล้วเรียบร้อย ไม่ดราม่านะคะ เราทำกินเองค่ะ เราไม่ได้ขาย เนี่ยแต่ถ้าใครมีเยอะๆก็ลองทำดูนะคะ อันนี้มันจะแห้งไปนิดนึง มันจะไม่ค่อยติด ก็จะประมาณนี้ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ